ครับ สวัสดีครับ ก็มาถึง EP สี่ กันนะครับ EP สี่ จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของหมากล้อมนะครับ หรือว่าเดินแบบไหนเรียกอะไรได้บ้างนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ เมื่อเราวางหมากลงไปเนี่ยครับหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็วางเดินต่อติดกันแบบนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่าการเดินหมากนะครับ การเดินนะครับ เรียกว่าการเดินนะครับ วางอีกเม็ดนึงก็เรียกว่าการเดินเช่นเดียวกันนะครับ การเดินนะครับมีความแข็งแรงค่อนข้างมากนะครับ แต่การพัฒนาพื้นที่เนี่ยค่อนข้างช้านะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ดูก่อนว่าเรียกอะไรบ้างนะครับ อันนี้เรียกว่าการเดินนะครับ ขยับมานะครับ เฉียงออกมานิดนึงเนี่ยเขาเรียกว่าทะแยง นะครับ เป็นการเดินทะแยง นะครับ ขยับมาตรงนี้เขาเรียกว่าการกระโดดเว้นห่างหนึ่งเส้น นะครับ การเว้นห่างหนึ่งเส้นเขาเรียกว่ากระโดดหนึ่งนะครับ ขยับมาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าการกระโดดสองหรือการยืนด้วยขาสองข้างที่แข็งแรงนะครับ อันนี้กระโดดสามไม่มีนะครับ กระโดดสามไม่มี ไม่มีในความสัมพันธ์แต่ว่าเดินได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้คือการเดิน กระโดดหนึ่ง กระโดดสอง ทะแยงนะครับ ขยับมาตรงนี้นะครับ นี่นี่กระโดดหนึ่งใช่ไหมเฉียงเฉียงลงมาหรือเฉียงขึ้นแบบนี้เนี่ยก็ได้นะครับ อย่างเช่นเฉียงแบบนี้ เขาเรียกว่าตาม้าเล็กนะครับ ตาม้าเล็ก ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ บริเวณตรงนี้อ่า เขาเรียกว่าตาม้าใหญ่ นะครับ ตาม้าเล็ก ตาม้าใหญ่นะครับ อ่าอันนี้เรียกว่าอะไรครับ เดิน ทะแยง กระโดดหนึ่งนะครับ กระโดดสองนะครับ ตาม้าเล็ก ตาม้าใหญ่ ตรงนี้ตาช้างนะครับเขาเรียกว่าตาช้าง เอ่อตรงนี้เป็นเรื่องของการวางกลยุทธ์เนาะเดี๋ยวว่ากัน ตาช้างนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อวางไปลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าปากเสือนะครับ ปากเสือ แบบนี้ก็เป็นปากเสือเช่นเดียวกัน คือไม่ว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนของกระดาน ถ้าเป็นรูปร่างแบบที่ที่บอกไว้เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ของหมากนะครับ หรือเมื่อกี้เราบอกว่าตรงนี้เนี่ยตามาเล็กใช่ไหมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ใช้ตามาเล็กเหมือนกันนะ เป็นตามาเล็กเช่นเดียวกันกับกับรูปร่างเมื่อกี้เหมือนกัน หรือเราบอกว่าอันนี้คือกระโดดหนึ่ง มาอยู่ฝั่งนี้ก็กระโดดหนึ่งเหมือนกันนะครับ หรือตรงนี้กระโดดสองตรงนี้เป็น อะไรครับ ตาม้าใหญ่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ตาม้าเล็กนะครับ นอกจากเดินเป็นรูปของรูปร่างเมื่อกี้ที่เป็นปากเสือแล้วเนี่ยก็มีอย่างนึงก็คือปล้องไม้ไผ่ นะครับ อันนี้ลักษณะเป็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าปล้องไม้ไผ่ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความหมายของมันก็คือ เช่นในเรื่องของการเดินหมากนะครับ การเดินหมากอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเราวางไปหนึ่งเม็ดแล้วเราวางอีกหนึ่งครั้ง นะครับ เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงค่อนข้างมากแต่การพัฒนาพื้นที่เนี่ยค่อนข้างช้าแล้วเราสังเกตสมมุติว่าเราเดินตรงนี้มาสามเมตร นะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้พื้นที่บริเวณแถวๆนี้เนาะแต่ถ้าสมมติสีขาวเดินสามเมตรเช่นเดียวกันเช่นสีขาวเดินตรงนี้หนึ่งเมตร สองเมตรและสามเมตร สังเกตไหมครับว่าสามเมตรนี้เนี่ยมีโอกาสได้พื้นที่ตรงนี้สามเมตรนี้มีโอกาสได้ตรงนี้หรือถ้าปิดมาอีกข้างหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับสามเมตรด้านนี้กับสามเมตรด้านนี้ อ่ามองใหญ่ๆเลยก็ได้ภาพใหญ่ตรงนี้ใช้สามเมตร ตรงนี้ก็ใช้สามเมตรเช่นเดียวกันนะครับแต่อันไหนใหญ่กว่าล่ะ นะครับตรงนี้ใช้สามเมตรมีโอกาสได้บริเวณตรงนี้แต่ตรงนี้สามเมตรเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเลยนะครับอันนี้ในเรื่องของการเดินแต่ถ้าเป็นกระโดดหนึ่งล่ะ อันนี้เดินแล้วใช่ไหมอันนี้กระโดดหนึ่งเห็นไหม เนี่ยกระโดดหนึ่งเร็วกว่าเดินใช่ไหมครับมันมันไม่ได้หมายความว่าอันนี้ไม่ดีนะแล้วคุณจะไม่เดินแบบนี้นะไม่ใช่นะมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมณขณะนั้นๆเนี่ยว่าคุณควรจะใช้รูปร่างหรือลักษณะหมากแบบไหนให้ดีกว่ากันนะครับอันนี้ถ้าเดินแบบนี้ใช้สามเมตร งั้นกระโดดหนึ่งดีกว่าแล้วถ้ามุดเป็นกระโดดสองล่ะ อ่านี้กระโดดสองเว้นห่างสองเส้นนะครับ สองเส้น ก็ขยายได้มากขึ้นไปอีกเห็นไหมมันมันได้ไกลหรือได้พื้นที่มีโอกาสมีโอกาสได้พื้นที่มากขึ้นไปอีกนะครับนี่คือการกระโดดสองนะครับ กระโดดหนึ่งหรือกระโดดสองก็คือเป็นในเรื่องของการสร้างพื้นที่หรือสร้างบ้านหรือสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองนะครับส่วนในเรื่องของตาม้าเล็กนะครับเป็นเรื่องของการโจมตีหรือขยายบ้านเช่นเดียวกันนะครับเช่นตาม้าเล็กแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าตาม้าเล็กนะครับมีโอกาสที่จะล้อมพื้นที่บริเวณตรงนี้ไว้หรือถ้าสมมุติเป็นสีขาวได้เดินมาสีขาวเดินที่นี่ก็เป็นการเดินตามม้าเล็กเช่นเดียวกันแต่ตามม้าเล็กแบบนี้เขาเป็นเรื่องของการโจมตีนะครับมีอะไรอีกครับมีเดินไปแล้วใช่ไหมครับทะแยงทะแยงก็เป็นการพุ่งฝ่าวงล้อมออกไปไม่ให้ตัวเองถูกล้อมเช่นในกรณีที่เป็นลักษณะหมากแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ถ้าสมมุติสีขาวได้วางอีกหนึ่งครั้งปิดอย่างเงี้ยสีดำถูกปิดล้อมแล้ว ไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้สีขาวก็เอ่อสีดำก็ ออกขอออกไปข้างนอกแล้วกันโดยการเดินทะแยงฝ่าไปฝ่าวงล้อมให้หนีทะลุออกไปข้างนอกให้ตัดสองกลุ่มนี้ขาดจากกันนะก็เป็นเรื่องของการเดินทะแยง เอ่อตามมาเล็กไปแล้วตามไม้ใหญ่ไปแล้วมีอะไรอีกครับปากเสือใช่ไหมครับปากเสือ ปากเสือเนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการรักษาแผลรอยแผลหรือรอยตัดเป็นรูปปากเสือเช่นในลักษณะแบบนี้อ่าเราลองดูตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าสีดำเนี่ยไม่เดินรักษาแผล ตอนนี้สีขาวจะเดินคัดหรือตัดหมากที่นี่ตัดหมากให้ขาดออกจากกัน นะครับเพราะฉะนั้นสีดำอยากจะรักษาแผลหรือเชื่อมให้ตัวเองแข็งแรงก็มีสองวิธีหนึ่งคือเดินเชื่อมหมากธรรมดา อย่างนี้นะครับหรือเดินรักษาแผลโดยการเดินเป็นรูปปากเสือแบบนี้นะครับพอเข้ามาในปากเสือเสือกินไหม เสือกินแน่นอนถูกไหมครับคงไม่มีใครเดินเข้าไปให้กินเนาะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวตอนเราเล่นจะต้องมีคนเดินแน่ๆเดินเข้าไปให้เสือแบบเสือกินอะไรเงี้ยกินแล้วหยิบออกอย่างเงี้ยอาจจะมีมีคนเดินนะครับแต่การเดินปานปากเสือเนี่ยเป็นการรักษารอยแผลอย่างหนึ่งนะครับเอ่ออีกอย่างก็คือเรื่องของปล้องไม้ไผ่นะครับปล้องไม้ไผ่ลักษณะหมากเขาจะเป็นการเดินเชื่อมหมากให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรง เช่นในลักษณะหมากแบบนี้นะครับลองลองดูง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าสีดำเป็น ลักษณะแบบนี้เนาะ อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นอันเดียว อ่าอย่างเงี้ยเป็นอันเดียว ถ้าถ้าเป็นอันเดียวแบบนี้เนี่ยสีขาวได้เดินก่อนสีขาวตัดขาดแล้วถูกไหมครับ แค่เชื่อมตรงนี้สีดำก็ขาดสะบั้นเป็นสองฝั่งพร้อมกันแต่ถ้าสมมุติสีดำเดินเชื่อมที่นี่ ก็เชื่อมให้ขาวขาดออกไปเช่นเดียวกันแต่ในลักษณะที่มันเป็นปล้องไม้ไผ่เนี่ยมันไม่มีวันถูกตัดได้ เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันเป็นปล้องไม้ไผ่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะนี้ถ้าสมมุติสีขาวเดินแทงเข้ามาเนี่ยสีดำก็เดินเชื่อมด้านบนได้เห็นไหมครับ ไม่สามารถที่จะตัดขาดได้เช่นเดียวกันถ้าสมมุติว่าสีขาวเนี่ยเดินแทงมาจากทางด้านนี้สีดำก็เดินเชื่อมลักษณะนี้ได้เป็นปล้องไม้ไผ่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ของหมากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ไหนคุณควรจะใช้แบบไหนบางสถานการณ์คุณควรจะต้องใช้การเดินง่ายๆช้าๆเพื่อความแข็งแรงลักษณะนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าปุ๊บเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าสมมุติสีขาวเขาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกเดินเชื่อมหมากโดยการเดินธรรมดาแต่ถ้าเราทิ้งมือไปเราไปกระโดดอะไรอย่างนี้ปุ๊บเราจะถูกตัดที่นี่ออกมา ถูกตัดขาดออกมาที่นี่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะแบบตรงนี้ แล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราควรจะต้องรักษาแบบไหนเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย เราอาจจะต้องรักษาแผลโดยการเดินเชื่อมหมากหรือการเดินกลางปักเสืออย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าสมมุติขามันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ อ่าอย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพ อย่างเงี้ย อ่าอย่างนี้แล้วกันอ่า อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะถูกตัดขาดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดำไปเล่นที่อื่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่หมากขาวเขาจะเดินตัดหมากดำที่นี่ให้ขาดออกจากกันถ้าสมมุติสีดำจะอัตลีสีขาวก็หนีออกได้อีก นะครับกลายเป็นว่าสีดำเม็ดนี้มีโอกาสตายสูงมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ถูกตัดขาดตรงนี้เนี่ยก็เดินรักษาแผลโดยการเดินเชื่อมหมากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือเดินในรูปของการเดินกลางปากเสือก็ได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของหมากนะครับอย่างง่ายๆนะครับ เรามาเดินทางมาถึง EP สี่ แล้วนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ใน EP สี่ สำหรับน้องๆเนี่ยคือในเรื่องของความสัมพันธ์ของหมากอย่างที่เราเห็นนะครับเราสังเกตก็คือการเดินนะครับการเดินเนี่ยความความพัฒนาเนี่ยค่อนข้างช้าแต่ว่าจริงๆแล้วการเดินเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับก็อาจจะเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มของเราอาจจะเป็นคนที่ต้องการใช้ความละเอียดนะครับ เป็นคนที่มีความละเอียดหรือค้นหาข้อมูลนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นคนแบบประเภทหนึ่งนะครับหรือในเรื่องของการกระโดดหนึ่งกระโดดสองเนี่ยเราสังเกตนะครับมันจะพัฒนาพื้นที่ค่อนข้างเร็วถ้าเราเปรียบก็อาจจะเป็นในเรื่องของน้องๆที่เอ่อ ต้องการค้นคว้าหรือค้นหาข้อมูลในทางโลกอินเทอร์เน็ต หรือค้นคว้าอะไรที่มันค่อนข้างไวนะครับโซเชียลต่างๆเนี่ยหรืออีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของตามาเล็กหรือตามาใหญ่เป็นในเรื่องของการโจมตีนะครับ ตรงนี้ก็คือในเรื่องของการ action ตัวเอง หรือการสร้างภาพลักษณ์ก็อาจจะเป็นน้องๆที่เก่งในด้านของการ present นะครับออกมา present หน้าห้องหรือ present ในกลุ่ม และอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของเออฝากไว้คือในเรื่องของปล้องไม้ไผ่นะครับปล้องไม้ไผ่เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ของหมาก ซึ่งถ้าเรามองแล้วเนี่ยมันจะตัดกันไม่ขาดนะครับถ้าเราเปรียบแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับคล้ายๆว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็มีความสามารถที่โดดเด่นแตกต่างกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเหมือนปล้องไม้ไผ่ที่ไม่วันถูกตัดขาด หรือเหมือนกับห่วงโซ่ที่ร้อยเรียงกันเชื่อมโยงกัน ถ้าสมมุติว่าเราต่างคนต่างทำงาน แน่นอนครับว่างานเนี่ยคุณเนี่ยจะไม่ออกมาได้ไม่ดีแน่นอน หรือต่างคนต่างมีความเห็นเป็นของตัวเองเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยงานจะไม่มีวันสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณทำงานกันเป็นทีมเวิร์กยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออยากจะบอกว่าควรจะรับฟังทุกๆเพื่อทุกๆความคิดเห็น หรือความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เปิดใจกว้าง ยอมรับความเห็นของทุกคนในกลุ่ม แล้วนำมาร้อยเรียงกันนะครับ ในเรื่องของการเดินกระโดดหนึ่งกระโดดสองตามมาเล็กตามมาใหญ่ ป้องไม้ไผ่ พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องร้อยเรียงกันไป แล้วมันจะทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณครับผม